อ่าเมื่อกี้ผมเห็น อ่าคุณ น่าจะชื่อแก้วนะ อ่าเดี๋ยวคุณมณีกลับมาแล้ว พอดี ของคุณมณีนี่สองรอบแล้วนะ <laughs> พอถึงตานี่มันหลุดไปทุกทีอันนี้ผมผมรัดคิวให้พิเศษนะแล้วเดี๋ยวต่อด้วยคุณแก้วนะเพราะเมื่อกี้เห็นคิวของคุณแก้วมา อ่ะ เออ โชคไม่ดีเลยเนาะ <laughs> พอถึงตาทีไรมันมันหลุดสองหนแล้วอ่าอันนี้เดี๋ยวเอาเอาเข้าคิวให้
ค่ะ ใช่ค่ะ ขอบขอบคุณค่ะอาจารย์
จ้ะ จ้ะโอเคเอาเลย อ่าเงยหน้านิดนึงนะแล้วต่อด้วยท่าสองเลยครับ สงสัยวันนี้เพลียๆใช่ไหมเนี่ย พอไปสุดเนี่ยค้างไว้นิดนึงเชิดหน้าเชิดหน้าหน่อย เออเนี่ยจะรู้สึกนะว่ามีกำลังมากขึ้นอ่าลงมาเลยครับ อ่า เนี่ยกำลัง กำลังค่อยเพิ่มขึ้นแล้วนะ รู้สึกถึงมือที่ดันลมเข้าวาดไปจนสุดนะ แล้วก็พอขึ้นสุดเนี่ยเชิดหน้านิดนึง เชิดหน้าแล้วค้างไว้นิดนึง ด้วยความรับรู้นะว่าเออเนี่ยมันมีอะไรเข้ามานะ อ่า ลดมือเลย อ่า เนี่ยกำลังกลับมาแล้ว นี่คือประโยชน์ของท่าสองนะ มันจะทำให้ มันจะช่วยให้ไอ้ความอ่อนเพลียนะ มัน มันเคลียร์ความอ่อนเพลียให้ได้ มันเหมือนกับมีไอ้พลังระลอกใหม่เนี่ย เข้าสู่ภาวะทางกาย เข้าสู่ภาวะทางใจนะ ภาวะทางกาย ภาวะทางใจ ถ้าห่อเหี่ยวอยู่ แล้วมาทำท่าสองอย่างถูกต้องเนี่ยนะ เวลามือขึ้นไปประกบกันเหนือหัวเนี่ยนะ ให้เชิดหน้านิดนึง แล้วรับรู้ถึงไอ้ความรู้สึกณจุดนั้นเนี่ย มันจะเหมือนกับมีพลังแล่นเข้ามานะ เชิดหน้านิดนึง อ่า แล้วค้างไว้ เออ แล้วก็ค่อยลดลงเชิดหน้านิดนึงรอบนี้พอลดมือลงเนี่ย ต่อด้วยท่าสามนะ เอามือมาวางซ้อนกัน อ่า คราวนี้ดูนะ อ่า ใจของเราคือ คือเนี้ยมันอาจจะไม่ค่อยมีกำลังไม่เป็นไร ดูตรงนี้แหละว่าใจของเราตั้งอยู่ได้แค่ไหน พอมาอยู่ท่าสามเนี่ย อย่างเมื่อกี้เนี่ยมัน อ่า สติมันอาจจะแกว่งบ้าง หรือว่ากลับมาตั้งได้บ้าง แต่พอมาอยู่ท่านี้นะ แล้วเรารู้สึกถึง อ่า ใจที่มันนิ่งๆ ถึงแม้ว่าจะไม่มีกำลัง เท่าเดิมเท่าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แต่อย่างน้อยนะมันสามารถรู้สึกถึงความนิ่งทีนี้นิ่งเนี่ยมันนิ่งอย่างรู้ลมหายใจว่ากำลังผ่านเข้ากำลังผ่านออก แล้วเรารู้ ว่าที่ คือสามารถเห็นได้จากลมหายใจนี่แหละ ถ้าหากว่า สติของเรากำลังดรอปกำลังของจิตเนี่ยมันเสื่อมๆอยู่เนี่ยนะลมหายใจมันจะ เหมือนกับไม่ค่อยมีกำลังมันอ่อนแรง มันจะไม่ลากยาว แต่ถ้าหากว่ามันกลับมีกำลังขึ้นมามันเป็นช่วงๆเนี่ย จะรู้สึกว่า จิตของเราเนี่ยมันกลับเข้าที่ได้เป็นพักๆสติของเราเนี่ยมันกลับเข้าที่ได้เป็นพักๆก็เห็นความไม่เที่ยงณ เวลาที่กำลังของเราเนี่ยไม่พร้อม นี่ เราจะสามารถเห็นได้นะด้วยภาวะอย่างนี้ว่า เวลาที่ มันมีอาการเหมือนจะวูบเหมือนจะ เหมือนจะหมดเหมือนจะหมดแรงเนี่ย ยังมีฐานของสติ เปรียบจิตเหมือนมือขวานะแล้วก็เปรียบฐานของสมาธิเหมือนมือซ้าย ถ้าหากว่า บางครั้งบางคราว หลายๆวินาทีเนี่ยเรารู้สึกว่าจิตสามารถตั้งอยู่ได้เหมือนกับมือขวาที่วางอยู่บนมือซ้าย ไอ้ความเสถียรนั้นนะที่เกิดขึ้นแป๊บๆนั้นเนี่ย นะเรียกว่าเป็นความไม่เที่ยงของสติ เราเห็นความไม่เที่ยงของสติมันเกิดขึ้นในแป๊บหนึ่งแล้วมันก็แวบไปพร้อมจะเสื่อมลง ในขณะเดียวกันในทางตรงกันข้ามนะเวลาที่เราเห็นว่าความเสื่อมลงของจิตความเสื่อมลงของสติความเสื่อมลงของกำลังเนี่ย ที่มันมีลักษณะวูบๆจะคอยจะหายหายไปเนี่ยนะ <coughs> เราก็สามารถเห็นได้เช่นกันว่า มันจะดรอปลงไปแป๊บหนึ่งแล้วมันก็ยังสามารถฟื้นกลับขึ้นมา นี่เรียกว่าเป็นการเห็นความไม่เที่ยง ของ อ่าความหดหู่ซึมเศร้า มันมีประโยชน์ทั้งนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะเป็นภาวะบวกหรือภาวะลบก็ตาม ขอเพียงเราสามารถรู้สึกแล้วก็เห็น ถึงอาการแกว่งไกว ไม่ว่าจะทางกายหรือทางใจ นะมันเกิดพุทธิปัญญาขึ้นมาได้ทั้งนั้นน่ะ อ่าไหน เดี๋ยวลองคุยกันครับ เวลาเวลาเรามีกำลังดีอ่ะก็โอเคนะไม่ไม่ต้องไม่ต้องพยายามให้มีแบบว่าไม่ต้องให้ให้ให้มันดีได้ตลอดแต่เห็นความเสื่อมให้เป็นอันไหนลองคุยให้ฟังหน่อยเมื่อกี้ที่ ฟังพี่ว่าแล้วมันเข้าใจหรือไม่เข้าใจอะไรยังไงบ้าง
ก็พอเข้าใจค่ะเพราะว่าวันนี้เหนื่อยๆนิดนึงเพราะว่าวันนี้ทำงานแล้วก็ มันมีเรื่องอะไรรบกวน ทำให้หดหู่แล้วตอนที่เวลาทำสมาธิเราจะไม่ค่อยเห็นลมหายใจ ชัดเท่าไหร่แค่พยายามรู้สึก มือขึ้นลง อาจจะ แบบตื่นเต้นด้วยก็เลยว่า เอ่อ หายใจรู้สึกอึดอัด แต่พอตอนที่ก่อนหน้าที่จะเอ่อไลฟ์อย่างเงี้ยค่ะคือ เอ่อนั่งก็ ก็รู้สึกดีแต่ก็เหนื่อยค่ะเพราะวันนี้ ค่อนข้างจะเหนื่อยนิดนึงอะค่ะก็เลยว่า ไม่ค่อยเห็นแต่พยายามที่จะเห็นเอ่อ ความเหนื่อยของตัวเองแล้วก็เอ่อความคิดที่มันผุดเข้ามาแต่แต่วันนี้จะรู้สึกว่ามันจะเอ่อค่อนข้างจะอยู่ในความคิดเยอะค่ะเพราะว่า เมื่อก่อนที่เอ่อทำตอนเช้าหรือทุกวันที่ทำเวลาเราเห็นความ ความคิดเนี่ยค่ะแล้วเราจะรู้ รู้ว่ามันเกิดขึ้นแล้วมันก็จะดับเองแต่วันนี้รู้สึกว่า รู้ว่ามันเกิดขึ้นแต่เหมือนเราพยายามที่จะให้มันดับมันก็เลยจะเป็นฝืนๆ
อ่ะเนี่ยเมื่อกี้ที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยเพื่อให้เห็นว่าวันนี้ถ้าเราแม่นยำในหลักการนะเราสามารถเห็นได้เช่นกันแม้ภาวะมันจะไม่ดีภาวะมันจะเสื่อมนะอย่างเมื่อกี้เนี่ย น้องมณีพยายามที่จะ พยายามที่จะประคองพยายามที่จะดึงไว้อะนะเอาให้มันดีซึ่งภาวะแบบนี้เนี่ยมัน เหมือนกับว่าพอ พอภาวะหดหู่ภาวะซึมเศร้าภาวะง่วงนะภาวะเพลียมันมาเนี่ย เราไม่เห็นประโยชน์ของมัน มันมันเราเราจะเหมือนพยายามดึงกลับมา หาอะไรดีๆนะเมื่อกี้ที่สอนไปก็คือ ให้เห็นคุณค่าของมันด้วยแม้ภาวะไม่ดีมันเกิดขึ้นเมื่อกี้เห็นไหมตอนทำท่าสามคือพอตอนทำท่าสองอ่ะ ผมเห็นแล้วว่าน้องมณีนี่แบบว่าเริ่มเริ่มเริ่มเป๋อ่ะคือคือมันไม่ได้รู้สึกถึงท่าอย่างชัดเจนมันมันคอยจะง่วงเพราะฉะนั้นก็เลยอ่ะให้หยุดใช้การเคลื่อนไหวมาอยู่กับความนิ่งแทนพออยู่กับความนิ่งอ่ะมันจะได้เห็นไงว่าใจของเราเนี่ยมันมันมีบางทีเนี่ยมัน เหมือนจะ drop เหมือนจะง่วงลงอ่ะนะเหมือนเหมือนจะหายไปเหมือนจะหลับอ่ะแต่บางทีมันก็กลับตื่นขึ้นมาโดยที่คือเราก็ไม่ได้ไปพยายามยื้อนะเพราะเพราะไอ้เวลาที่ เรามีต้นทุนคือการเห็นลมหายใจนะมีวิตกะมาได้พอสมควรแล้ว มันจะมาเป็นเหมือนกับฐานของสติเตือนให้เรารู้อยู่ลึกๆว่าเออนี่เรากำลังทำสมาธิอยู่นะถึงแม้ว่าสติของเราเนี่ยมันจะอ่อนกำลังจิตของเราเนี่ยมันเข้าใกล้ภาวะหลับก็ตามแต่มันจะมีไอ้ ที่อยู่ที่พื้นเนี่ยนะเป็นสติคอยเตือนตัวเองอยู่ตลอดอยู่แล้ว นี่พอเราสามารถเห็นได้อันนี้เป็นเทคนิคเลยนะสำหรับคนที่ กำลังอ่อนเพลียจากการทำงานมาหรือว่านั่งสมาธิไปแล้วเกิดความรู้สึกหดหู่นะ เหมือนกับจะง่วงเหมือนกับจะหลับแทนที่เราจะไปพยายามฝืนไปพยายามขืนมันไว้นะเอ้ยจะต้องกลับมาดีให้ได้หรือว่าจะต้องมาหายใจยาวให้ชัด ให้ได้เหมือนปกติธรรมดาไม่ต้อง เราตั้งธงไว้ตั้งทิศทางไว้ว่าจะเห็นความไม่เที่ยงของความง่วงดีกว่า อันนี้ต้องจำเลยนะถ้าจำตรงนี้ได้นะแล้วแม่นยำขึ้นใจนะจะมีพัฒนาการทางสมาธิได้ทุกภาวะทุกเวลา ปกติเนี่ยคนจะรู้สึกว่าตัวเองก้าวหน้าทางสมาธิได้ตอนมีกำลังมีความสดชื่นนะมีความตื่นเต็ม แต่จริงๆแล้ว เราสามารถใช้ภาวะความง่วงมาเป็นตัวพัฒนาสมาธิได้เหมือนกันอย่างที่ในนิวรณปัปพะพระพุทธเจ้าตรัสไว้ในสติปัฏฐานสี่นะว่า เมื่อจิตหดหู่เมื่อจิตซึมเศร้าพูดง่ายๆว่าบางทีง่วงเหงาหาวนอนอะไรขึ้นมาเนี่ยนะแทนที่เราจะปล่อยมันไปปล่อยผ่านมันไปเฉยๆไม่ใช้ประโยชน์จากมันเราเอาประโยชน์เราเอามันมาใช้ประโยชน์ดีกว่า คือเห็นว่ามันแสดงความไม่เที่ยงได้ นะมันแสดงตัวเนี่ยเหมือนกับไอ้ข่ายใยอะไรที่มันจะพยายามเข้ามาครอบงำจิตทำให้จิตเนี่ยมืดดับลงเนี่ย นะ ถ้าหากว่าเราเห็น ภาวะที่มันใกล้จะดับนะใกล้จะหลับลงเนี่ย ว่าเป็นภาวะหนึ่งของจิต แล้วรู้ว่าภาวะนั้นนะมันสามารถกระเตื้องได้ แค่เราหายใจอย่างสดชื่นเป็นเมื่อกี้อย่างผมให้น้องมณีดูไอ้ตอนที่ขึ้นสุดแล้วเราเชิดหน้าเนี่ยนะอย่างครั้งแรกอ่ะเราจะรู้สึกว่าเออมันมีความสดชื่นมากขึ้นมันมีกำลังขึ้นมานิดนึงแต่เอ่อเนื่องจากว่ามันเพลียจริงๆก็เลยทำได้แค่ครั้งสองครั้งนะแล้วก็รู้สึกหงอยๆลงมา หงอยๆลงมาใหม่อันเนี้ย แค่ เราตั้งข้อสังเกตเป็น ว่าเออมันกระเตื้องได้ถ้ามีเหตุปัจจัยที่ดีนะแล้วก็มัน drop ลงได้อีกถ้ามันเพลียอยู่จริงๆถ้าร่างกายมันไม่พร้อมจริงๆเพียงเท่านี้เราจะเห็นความไม่เที่ยงของความง่วง นะเห็นความไม่เที่ยงของความหดหู่เสื่องซึมในสมาธิ แล้วก็จะเป็นสมาธิที่ไม่เปล่าประโยชน์ เพราะครั้งนั้นเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเราได้เห็นความไม่เที่ยงของภาวะหนึ่งอย่างชัดเจนคือความไอ้ง่วงเหงาหาวนอนหรือว่าความอ่อนเพลียนะ อ่าน้องมณีมีคำถามไหม
อืมคือ ก็ก็ไม่มีอะไรค่ะก็จะปฏิบัติต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าเอ่อช่วงอาจารย์บอกอยู่ในคลิปที่มณีส่งอะค่ะก็พยายามทำทุกวันก็ทำทุกวันถ้าวันไหนเหนื่อยก็ทำ <laughs> ไม่เหนื่อยก็ทำอะค่ะก็เลยแบบ ก็จะพยายามทำท่าที่สอง แล้วก็จะพยายามดูเอ่อเวลาที่เรารู้สึกเหนื่อยหรือว่าง่วงเหงาหาวนอนอย่างเงี้ยค่ะ เออขอโทษค่ะอาจารย์ไม่ได้ยินนะคะ
ชอบลืมอ่า อย่างที่น้องมณีบอกเมื่อกี้เนี่ยนะว่าพอเรากำลังดีๆเนี่ยจิตดีๆเนี่ยว่าเห็นว่าความคิดมันผ่านเข้ามากระทบจิตแล้วจิตไม่กระเพื่อมนะสักแต่รู้แล้วความคิดก็หายไปเนี่ยดูตรงนั้นเวลาถึงจุดนั้นเนี่ยก็ดูไปนะว่าภาวะทางกายก็อย่างหนึ่งลมหายใจอย่างหนึ่งความคิดอย่างหนึ่งดูดูให้มันเกิดขึ้นแบบมีความชำนาญมีความชินนะทุกครั้งที่เรามีกำลังมีความสดชื่นก็ดูดูอย่างนั้นไปแต่ทุกครั้งที่เรารู้สึกอ่อนเพลียเราก็ดูแบบคืนนี้ นะที่ผมสอนไปนะอ่าโอเค
ค่ะ ค่ะเพราะว่าเวลาที่แบบมีกำลังเราเรานั่งสมาธิเราจะไม่เห็นช่วงข้างบนเนี้ยค่ะแต่จะเห็นแค่ด้านล่างแล้วก็เห็นเวลาท้อง
รู้สึกว่างใช่ไหมข้างบนมันว่างไปเพราะว่าความคิดมันเว้นวรรค
ท้อง ใช่ค่ะข้างบนเหมือนไม่มี
อ่ามันเงียบ
เหมือนเหมือนไม่มีหัวเหมือนไม่มี
นั่นแหละ
เนี่ยค่ะส่วนเนี้ยค่ะ
ตอน ตอนที่รู้สึกว่าเหมือนไม่มีหัวเนี่ยตอนนั้นน่ะคือวิจาระมันเกิดขึ้นจำไว้นะวิจาระเกิดขึ้นของของน้องมณีนะก็คือว่าเราจะรู้สึกเหมือนกับว่าใจที่เดิมมันคิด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 เนี่ยมันเหลือ จากที่มันมีแยกเป็นเสี่ยงเสี่ยงหลายๆเสี่ยงเนี่ยมันรวมลงมาเหลือแค่ดวงเดียวนะเด่นอยู่คือมีความรู้สึกเหมือนกับว่าข้างบนมันว่างนะแล้วก็เหมือนกับไอ้ลมหายใจเนี่ยที่ที่ให้ที่ผมให้ดูเป็น เนี่ย เหมือนเหมือนอย่างเนี้ยนะที่ มันเป็นถุง เหมือนถุงลมโป่งพองออกแล้วก็มันยุบเข้าเนี่ยถ้ามีอยู่แค่นี้เนี่ยตัวนี้แหละคือฐานที่ตั้ง
อืม
นะของวิตกะและวิจาระวิตกะคือนึกถึงลมวิจาระคือใจของเราเนี่ยเหลืออยู่ดวงเดียวนะที่มันเคยแยกเป็นเสี่ยงๆที่มันฟุ้งซ่านไปโน่นไปนี่มันมันเหลืออยู่แค่หนึ่งเดียวรู้ลมอยู่อย่างเดียวรู้กายรู้ภาวะทางกายที่โป่งแล้วก็แฟบนะเอ่อตรงนี้เนี่ยข้างบนมันจะว่าง นะแล้วก็ไอ้ตรงตรงกลางตัวตรงข้างล่างของตัวเนี่ยมันจะปรากฏชัดเหมือนกับว่าเออมันไม่ใช่ตัวของเรามันกลายเป็นภาวะทางกายกำลังแสดงอะไรอย่างหนึ่งให้เราดูนะ เนี่ยไอการที่เดี๋ยวอันนี้คือน้องมณีเห็นเห็นตามนี้ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าจะเห็นแค่แบบช่วงท้องแต่ก็เหมือนไม่ใช่ท้องเราเหมือนมีแค่ลมหายใจบางครั้งก็แค่เห็นมีอะไรนั่งอยู่แต่ก็จะไม่เห็น
อ่า อ่า
ส่วนข้างบนเนี้ยค่ะ
อ่า นั่นแหละตอนตอนตอนที่หัวหายไปเนี่ยนะจำไว้นะเวลาที่เรารู้สึกว่าหัวหายไปคือตอนที่จิตเนี่ยมันเบ่งบานมันมันอ่าจากเดิมที่มันแยกออกเป็นหลายซีกหลายส่วนนะด้วยความฟุ้งซ่านไปเรื่องโน้นเรื่องนี้มันกลายเป็นหนึ่งเดียวนะแล้วก็เด่นดวงนะตอนนั้นแหละที่วิจาระมันเกิดขึ้นทีนี้พอวิจาระเกิดไปนานๆในที่สุดความสงบกายนะหรือว่าที่พระพุทธเจ้าตรัสเรียกว่าเป็นกายระงับไม่กวัดแกว่งนะคือกายสังขารระงับระงับลงเนี่ยตอนนั้นมันจะเริ่มมีความสุขมีปิติมีความซาบซ่านขึ้นมาเออขึ้นมาเรื่อยๆเป็นปิติอันเกิดแต่วิเวกคำว่าวิเวกหมายความว่าไงหมายความว่าภาวะทางกายภาวะทางใจไม่กระสับกระส่ายไม่ดิ้นรนนะอืมโอเคเนี่ยทำไปเรื่อยๆนะมันอยู่ในทิศทางที่ใช่แล้วจ้ะแล้วพอง่วงวัน
ขอบคุณค่ะอาจารย์
อ่าวันไหนง่วงก็ดูแบบคืนนี้เดี๋ยวคืนนี้มาดูซ้ำก็ได้แล้วจะเข้าใจตัวเองมากขึ้นเวลาที่เห็นอ่าไอ้อิริยาบถของตัวเองนะขณะที่ง่วงนะจ้ะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
อ่าเมื่อกี้เอ่อถึงคุณแก้วนะเดี๋ยวเอ่อมาพอเมื่อกี้ของคุณแก้วดูเหมือนจะสลับไปอ่ะ